สบายดีพี่น้อง เพิ่นกำลังหลั่งมาหลายแล้วพี่น้อง พิธีใกล้แล้วแล้วพี่น้อง วันนี้เดี๋ยวเพิ่น ที่มารับเรื่องเอาไฟขึ้นพี่น้อง เหลือไฟเหลือไฟ จ้า ได้หยังกินน้อ
กินครับผม
<laughs>
สวัสดีจ้าได้รู้สวัสดี
จ้า
กินครับแม่จริง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่นแม่ติงบ่
แม่นจ้า
เนี่ยเมียพ่อใหญ่ก็สุก
ตัวจริงแล้วเพื่อนเราสวยเนาะเออตัวจริงเพื่อนละขาว
เออ ขอบคุณค่ะ
เอฟซีเมียอันประยุทธ์ดิค่ะแฟนประยุทธ์เลยค่ะ
จ้า <laughs>
ก็ไปแล้วเพราะว่า
เขาที่ไล่ออกเบิดบ่ดี ไล่ออกกันตัว
ยังบ่รู้เดะค่ะ เพราะว่ามื้อคืนเพิ่นเฮ็ดแบบใดบุ
เมื่อคืนปฐมเหรอวะ คืนปฐมบันเทิงศิลป์มันบอก
มื้อคืนได้ยินว่าประถมล่ะจ้ะ
ปฐมจ้ะพอดาบสองเมื่อคืนนี้
จ้า
จะไม่ได้มาดอกรออุ๋งอิงคนเดียว
นั่น อยู่อั่นบ้านแพงโกสุมล่ะจ้ะสารคาม
เออ
มื้อคืนในเล่นอยู่บางใด
รอ
มื้อคืนอยู่อุดรจ้ะ
อุดร300 โลพอดีพอนนท์ยังว่า300 โลพอดีว่าเลย
<laughs>
โทรศัพท์อันรถเหยียบก็เลยบ่ได้เบิ่ง
<laughs>
ฉันมีโอกาสใกล้ๆฉันต้องมาเพราะว่าท่องคาถาขออุ๋งอิงไว้ต้องมาเบิ่ง
นั่นจั่งซั้นแหล้ว
แล้วเราอุ๋งอิงมาหอดหรือยัง
อุ๋งอิ๋งมาฮอดแล้วจ้ะแต่อยู่นี่ล่ะเลาพักอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
ขอท่องคาถาอุ๋งอิงอธิษฐานไว้
<laughs> ประสบความสำเร็จบ่
จ้าประสบความสำเร็จ
นั่นจั่งซั้นแหล้วบาด
ต้องมานี่แหล้วถึงได้มานี่ บนอุ๋งอิงไว้ท่องคาถาอุ๋งอิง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 เขียนใบขับขี่หายนะคะ
อ๋อ
หาอยู่2 มือ3 มือ ก็เลย
พ้อเลยติบาดนี่
ติดตามน้ำคลิปน้ำหยังเนาะเห็นเขาท่องคาถาอุ๋งอิงแล้วเขาก็ขอเอานะ
จ้า จ้า แม่น
ก็เลยลองขอเบิ่งอุ๋งอิงอุ๋งอิงให้แม่เจอใบขับขี่แน่เด้อแม่ติไปเบิ่งแสดงสดหน้าเวทีดอก ก็เลยว่าสินะ
จ้า จ้า
บ่พอเข้าไปย่างหาจังใดบุไปพอคือจังใดบุไปอันคนทางขยะ ไปพออยู่ในถุงขยะโอ้ยดีใจหลาย
ก็ได้มาตอนนี้
ก็เลยต้องมานี่
<laughs>
เพราะว่าใกล้ใกล้ที่สุดแล้วอันที่
ไกลบ่จ้า
30 กิโลนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อบ่ไกลบ่ไกล 30 โลจ้า
ก็บ่ไกลปานใดจ้ะ30 โล
ทางทางบ่ดีนั่นตัว
เออ
<laughs>
ทางนี้ก็บ่ไป
แจ้งจั่งกลับแจ้งจั่งกลับ
เออ แจ้งจะกลับบ้านจะสั่นแหละ
จ้า
อุ้งอิงขึ้นฉากบ่ค่ะมื้อนี้
น่าจะขึ้นแต่นางก็สิบ่ขึ้นหลายฉากดอกจ้าคันนั้นคันมีอัดมีอั่นใส่เสียงใส่หยังนางก็บ่ขึ้น
บ่มีเออ จ้ะ
กลับก่อนเลย
เออ
กับพ่อโจ้เพิ่น
แต่ตัวยายพี่มาถ่ายรูปกับแม่ติ่งติไปตัวถ่ายแล้ว อันนี้ก็เบิ่งตลอดนั่นพอกันใจ
ไปเห็นเพิ่นแล้ว
จ้า ยายไลบ่
ยายไล
ไปเห็นเพิ่นแล้ว
ยายไล ยายไลพลังเงียบ
กิน
<laughs> ยายไลพลังเงียบ
เพิ่นกินส้มบักหุ่งอยู่
ได้จักแสนแล้วเนาะยายไลมื้อนี้
บ่
ไม่ได้พักผ่อนจ้าบ่ไร
มื้อนี้พักผ่อนดิ มื้อคืนจะว่าจะกี่แสนเนาะพวงมาลัยอัน
เออ
กว่าอะไรเหรอ ถ่ายรูปน้ำแน่ๆนะพ่อจ๋านี่ขอถ่ายรูปน้ำแน่
ไปบางนึงนั่นมัวแต่ดีใจบ่ได้ถ่ายรูป
ถ่ายกับแม่ติงน้ำ เนี่ยวิดีโอ
พี่น้องเป็นตาหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
น่าจะหลายอยู่
ก็หลายอยู่หักสนามคือเป็นน้อยๆ
สถานที่เราแคบเนาะ
เนาะมันคือแคบ
เนาะ
โอ้ยบ่น้อยแล้วครับซ้ำนี่ล่ะ
จ้า
บ่ขึ้นหลายบ่ครับ
ตัวจริงคือผู้ดีแต่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
มัน
เก็บ
โอ้ยอันเบิ่งแต่ข่อยก็คุ้มแล้วล่ะ
<laughs>
เบิ่งแต่ข่อยย่างเล่นก็คุ้มแล้วล่ะ
ตายแล้วตายแล้ว ไปตัวยังพี่ตายลูกก็พอกันใจว่ากับเมียติงน้ำนี่
อย่าเอาโทรศัพท์
แล้วก็เป็นพระเอกในวงเป็นพอพญา
เป็นพ่อพญาเป็นพระอินทร์
เออเป็นพระอินทร์
เป็นพระอินทร์นั่นตัว
แล้วเป็นพระอินทร์
นี่ดารามาแล้วนี่
เห็นแล้ว
พี่ง้อเออน้องง้อน้องง้อสวัสดีครับ
พี่ว่าเออ ถ่ายมาแม่กดข้างหน้าเอา
ไอ้วะไอ้ติได้ บ่ได้ถ่ายตอนนี้บ่ได้ถ่ายแล้วเดี๋ยวคนมาหลายกันเลย เนี่ย ก็จะไล่โต๊ด ไล่โต๊ดตลอดคืนได้พวงมาลัยเกือบดัง ไอ้ลูกสาวคนนะ ดังทุกคน สาวน้อยดังทุกคน
โอ้กินข้าวอิ่ม
ได้หยังกินเดี๋ยวนี้ยายไล
กินตำบักหุ่งกับอันทอดเนื้อ แซ่บแซ่บ
ไอ้คอปเตอร์อยากมาหลาย
คือว่ามา
กำลังลังเข้ามาพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊ง เขาว่าเบิ่งคลิปให้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย สิเป็นพระคุณอย่างสูง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง